ในบทเรียนนี้นะครับก็จะพูดถึงภาษาของฐานข้อมูลครับ ภาษาของฐานข้อมูลเนี่ยก็ มีไม่หลากหลายมากนะครับ มีน้อยมาก แต่ก็ถูกจำกัดด้วยการใช้ภาษาเดียวกันนะครับ ก็คือภาษา SQL นะครับ ภาษา SQL เนี่ยถูกพัฒนามาจากบริษัท ไอ บี เอ็ม นะครับ โดยที่ว่าทำไมถึงสร้างขึ้นมา เพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ยเราถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูลถูกไหมครับ พวกข้อมูลต่างๆ พวก Data หรือ Data ต่างๆเนี่ยถูกเก็บไว้ข้างใน คราวนี้เราอยากจะเรียกใช้งานถูกไหมครับ อยากจะเรียกใช้งาน เช่น อยากจะรู้ว่าบัญชีเรามีเงินเท่าไหร่ในแอปมือถือ อยากจะรู้ว่ามีสมาชิกเท่าไหร่ สมาชิกคนนี้ชื่ออะไร อยากจะเรียกใช้งานง่ายๆ อยากจะ search ถูกไหมครับ คราวนี้ไอ้วิธีการ search ข้อมูลออกมาเนี่ย มันต้องมีภาษาในการเรียกข้อมูลออกมานะ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็เอาไปใช้งานกันได้ทั่วโลกนะครับ คราวนี้ก็จะมีภาษาหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่เรารู้จักกันดีครับ ก็คือภาษา SQL นะครับ โดยบทเรียนนี้ก็จะเป็นการปฏิบัตินะครับ คราวนี้เราจะได้ปฏิบัติกันแล้ว มาเขียนภาษา SQL กันนะครับ โดยการที่อาจจะมีการสร้างฐานข้อมูล แล้วก็เรียกข้อมูลออกมาจากภาษา SQL นะครับ โดยในบทเรียนนี้ก็จะเป็นการเขียนแบบเบื้องต้นนะครับ แบบคร่าวๆง่ายๆก่อนนะครับ โดยที่เราจะใช้โปรแกรม XAMPP นะครับ โปรแกรม XAMPP นี่ก็จะเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์ โดยที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีตัว MySQL นะครับ MySQL ก็คือเป็นโปรแกรมในการจัดการฐานข้อมูลบนเว็บนะครับ เราก็จะใช้เขียน MySQL นะครับ บน MySQL กัน โดยใช้ภาษา SQL นะครับ วันนี้เราก็ไปติดตั้ง XAMPP ก่อน ก็วิธีโหลดโปรแกรม XAMPP นะครับ ก็ไปที่ Google ก่อนครับแล้วพิมพ์คำว่า XAMPP ไปเลยตรงๆ X X A M P P XAMPP แล้วเลือกดาวน์โหลด XAMPP ครับ แล้วก็โหลดเวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่ ก็ได้นะครับ ข้างหลังจะเป็นจุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ข้างหน้าเป็น เจ็ดจุดสี่ ก็พอนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ยังใช้งาน อ่า ยังทันสมัยยังฮิตกันอยู่นะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดติดตั้งครับ วิธีติดตั้งง่ายๆครับ กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรก็กด next จนกว่าจะเสร็จ ก็ใช้เวลาอาจจะประมาณห้านาทีนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ ไดรฟ์ C ครับ มันจะอยู่ที่ ไดรฟ์ C นะครับ เนี่ย XAMPP ไดรฟ์ C เสร็จแล้วเราก็มาเปิดนะครับ คือการเปิดเนี่ยมันเปิดเนี่ย เปิดตัวเนี้ย XAMPP Control นะครับ ตัว XAMPP Control ตอนที่เราลงโปรแกรมครั้งแรกเนี่ย มันจะให้เราเปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ครั้งต่อไปเราต้องมาเปิดเองนะครับ ที่ XAMPP Control ก็กด Start ครับ อันแรกเนี่ยมันเป็นเว็บนะครับ Apache เนี่ยมันเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต่อไปก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของฐานข้อมูลครับ เป็นโมดูลของฐานข้อมูลก็คือ MySQL นั่นเอง ตัวโปรแกรม MySQL นะ เดี๋ยวเราจะใช้ข้างล่างนะ MySQL เราใช้ข้างล่าง ก็กดจนกว่ามันจะเป็นตัวเลขขึ้นมา เห็นป่ะ สามสามศูนย์หก ตรงนี้นะครับ ต่อมาเราไปที่เบราว์เซอร์ครับ ถามว่า Apache ตัวนี้ลบ stop stop ไปเลยก็ได้นะครับ Apache เราไม่ได้ใช้ ก็พิมพ์ไปครับ หนึ่งสองเจ็ด โอ้ ลืมไป ลืมไปนะ ลืมไปว่า Apache ต้องใช้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเว็บนะ เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิด Apache ด้วยนะครับ คราวนี้เราก็พิมพ์ครับ พิมพ์ที่เบราว์เซอร์ครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เห็นไหม ก็จะขึ้น XAMPP ขึ้นมาครับ เป็น XAMPP Dashboard ตัวนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปที่ PHP Admin ครับ อ่า คราวนี้เราจะเริ่มต้นนะครับ ในการสร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปภาษา SQL นะครับ วิธีสร้างฐานข้อมูลเนี่ยก็ไปที่ Database ครับ จำได้ไหมตอนที่เราเรียนทฤษฎีกันนะตอนที่เราเรียนทฤษฎีกันนะครับ Database เนี่ยก็คือหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เวลาเราเรียนน่ะเราจะเรียนจากหน่วยเล็กที่สุดไปหาหน่วยใหญ่ที่สุด แต่เวลาสร้างฐานข้อมูลเนี่ยเราจะสร้างจากหน่วยใหญ่ที่สุดไปหาหน่วยเล็กที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนภาษา SQL นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าในการสร้างฐานข้อมูลมันเป็นยังไงนะครับ อ่า เห็นไหมมันเป็น Database เห็นไหมครับ เป็น Database ขึ้นมา เราก็สร้างฐานข้อมูลก่อนก็คือ Database นะครับ สมมติว่า Database ชื่อคำว่า student แล้วกันครับ student เอา basic เลย student เราจะได้ฐานข้อมูลออกมาครับ เป็น student เห็นไหมครับ อันนี้เป็นฐานข้อมูล ต่อมาเป็น table ครับ table ก็คือ entity นะครับ คือ entity นั่นเองนะครับ entity ก็คือ table นั่นเอง ถามว่า table เนี่ยชื่ออะไรนะครับ อาจจะเป็นชื่อ อ่า std ครับ ก็คือ student นั่นแหละนะ ตัวนี้ column column นี่คืออะไร column นี่ก็คือตัว attribute นะครับ ตัว attribute นั่นเอง เราก็ต้องไปทำ อี อาร์ model ก่อนนะ ก่อนที่เราจะมาทำถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราต้องไปทำ อี อาร์ model ก่อนว่า เฮ้ย ฐานข้อมูลนักศึกษาเนี่ย เราจะมีอะไรบ้าง มีลำดับนะครับ อาจจะมีหนึ่งลำดับ สอง โอเค เดี๋ยวเปิดเป็น Notepad ให้ดูดีกว่านะขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมว่าการเขียนฐานข้อมูลระดับเชิงแนวคิดเนี่ย หรือเชิงตรรกะเนี่ย ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย ข้อมูลเราต้องมีอะไรบ้าง อ่ะ หนึ่ง มีลำดับ จะได้รู้ว่าเด็กนักเรียนมันมีกี่คนแล้ว ถูกไหม สอง มีรหัสนักศึกษา ถูกปะ มีรหัสนักศึกษา สาม มีชื่อ ถูกปะ สี่ นามสกุล ห้า อะไร อายุ วันเกิด อะไรเห็นปะ มันก็แบบ โอ้โห เพียบไปหมดอะ ถูกปะ มันมีเยอะยาวไปหมดเลย นะครับ มันก็จะมีพวก attribute นะครับ หรือว่า field เนี่ยครับ มากมายนะครับ ที่เราต้องกรอกลงไปนะครับ มันเยอะซะเหลือเกินนะ มันเยอะมากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราทำงานจริงๆ พอมัน field เยอะมากๆเนี่ย เราก็ต้องไป ไปสร้างนะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ไปสร้างความสัมพันธ์ เพื่อไปสร้าง table อื่น หรือไปสร้าง entity อื่นนะครับ เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันนะครับ อย่างที่เราเคยเรียนตั้งแต่บทแรกๆนะครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้เราลองสร้างคร่าวๆก่อนนะ แค่เอาสามอันก็พอ หนึ่ง สอง สาม นะ อันนี้เราก็เป็นแค่สาม field พอนะ โอเคนะครับ แล้วก็กด go นะครับ นะอันนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการ ใช้ภาษา SQL นะ อันนี้สร้างให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น name ถูกไหมครับ เป็น name เนี่ยก็คือเป็นช่อง field นะ ว่าจะ field ชื่ออะไร เช่นอันแรกมันเป็นลำดับถูกปะเป็นลำดับก็ใส่ ไอ ดี ลงไป เป็นลำดับเนี่ยก็ใส่ ไอ ดี ลงไป ต่อไปเป็นรหัสนักศึกษาใช่ไหมก็เป็น std id อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เราเรียนมาเป็น field นะครับ หรือว่าเป็น attribute นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ name นะ ก็เป็น std name นะ อะไรประมาณเนี้ย นะ ก็จะมีประเภทนะ ประเภท เช่น ไอ ดี เนี่ย เป็นตัวเลขใช่ไหมเป็นลำดับนะ ก็ต้องใส่ int ลงไป ต่อไป std id เนี่ย ก็เป็นรหัสนักศึกษา ก็เป็น int เหมือนกัน ก็เป็นรหัสนักศึกษาถูกไหม ส่วนเนี่ย ส่วนมาเป็น std name เนี่ย ก็เป็นชื่อนะ ก็จะเป็นวาชา นะ วาชา ถ้าใครอยากรู้เนี่ย ก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะว่าอันนี้คืออะไร int วาชา text date อะไรพวกนี้ครับ เราต้องไปศึกษาเอานะครับ นะครับ ส่วน int เนี่ย นะเราอาจจะไม่ต้องกรอกลงไปก็ได้นะครับ ตรงช่อง rank เนี่ยครับ rank หรือ value เนี่ยไม่ต้องใส่ ส่วน name เนี่ยอาจจะใส่ลงไปสักห้าสิบ เดี๋ยวค่อยอธิบายที่หลังนะว่าคืออะไร อันนี้เราสร้างให้ดูก่อนนะ แล้วกด save เห็นไหมถ้า save ผ่านเนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาครับ เห็นไหมสร้างขึ้นมา เห็นไหมฐานข้อมูลชื่อ student เห็นไหมสังเกตตรงนี้นะครับ ฐานข้อมูลชื่อ student std คืออะไรครับ std ก็คือ table อ่า table student นะครับ โดยมี field นะครับ หรือว่า structure เนี่ยก็คือ id std id แล้วก็ std name นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะสร้างอีก ตัวที่เป็น อีกอะไรอ่ะ entity นะ entity หนึ่งนะครับ อีก table หนึ่ง ก็มาที่ student ก็ได้นะมาที่ student อ่าที่ student ก็คือ database นะ เราก็สร้าง table เห็นไหมเนี่ย create table ก็คือสร้าง entity ต่อไปมีชื่อนักเรียนแล้วใช่ไหม อาจจะเป็น ชื่ออาจารย์เป็น teacher T A C H E R teacher อาจจะมีแค่สาม field อ่ะมีสี่ field ก็ได้กด go คราวนี้ชื่ออาจารย์มีอะไรบ้าง เรามีชื่ออันนี้แล้วใช่ไหม ชื่ออาจารย์ก็ต้องมีลำดับ อ่ะลำดับ ต่อไปก็มีรหัสอาจารย์ ต่อไปก็รหัสนักศึกษา ทำไมต้องมีรหัสนักศึกษา ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าอาจารย์หนึ่งคนเนี่ย ก็มีนักศึกษาได้หลายๆคนถูกปะ เราก็ไปดึงเนี่ยข้อมูลจากตรงนี้ดึงเข้ามา ดึงหากัน จำได้ปะ อันนี้ก็เป็น primary key เป็นคีย์หลัก อันนี้ก็เป็นคีย์รอง ต่อมาก็เป็นห้อง อ่า เป็นแบบนี้นะ ถ้าเราจะไปเอารหัสนักศึกษามาด้วย แล้วก็เอาชื่อนักศึกษามาด้วย อย่างเงี้ย มัน มันข้อมูลอ่ะมันอยู่ในช่องเดียวกันหมดเลยเห็นไหม สมมติว่าเราอยากจะเอาชื่อนักศึกษาอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากเห็นไหมแล้วก็ข้อมูลจะซับซ้อนด้วยนะมันเป็นเขาเรียกว่าทำฐานข้อมูลแยกออกมาไม่เป็นระเบียบนะไม่เป็นระเบียบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเอาชื่อนักศึกษาเนี่ย มานะ จากตรงเนี้ยจากช่องเนี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปพิมพ์นะเดี๋ยวเราใช้คำสั่ง SQL เนี่ยเพื่อให้ชื่อนักศึกษามันโผล่ออกมาได้ เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาก่อนนะ ก็ลำดับนะเป็น ไอ ดี นะก็เป็น ยังไม่เสร็จเลยไปกด enter แล้ว เดี๋ยวลบทิ้งก่อน เอาใหม่นะเอาใหม่ ก็เป็น teacher นะ teacher ก็เป็น ไอ ดี นะแล้วก็เป็น ที เอ แล้วกัน teacher ไอ ดี นะ ต่อไปก็เป็น เอส ที ดี ไอ ดี แล้วก็เป็น teacher อ่า teach room อย่างเงี้ย นึกภาพออกปะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาข้อมูลจาก เอส ที ดี มาใส่ตรงนี้ก็คือเป็น เชื่อมความสัมพันธ์กัน ตัวนี้ก็เป็น int นะ ตัวนี้ก็เป็น int ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็น int ถูกปะตัวนี้ก็เป็น เป็นวาชานะใส่สักห้าสิบ ตัวนี้ก็เลือก inno นะ innodb ปกติทั่วไปไม่มีอะไร เราจะใส่ primary key ไหม ใส่ primary key ก็ได้ก็คือ คีย์หลัก อย่างเงี้ย คีย์หลักเห็นปะ เราก็เอา teacher ไอ ดี เป็นคีย์หลัก เห็นไหมมีคีย์หลักแล้ว แล้วตรงที่เป็น student เนี่ย ตรงนี้เรายังไม่ใส่คีย์หลักลงไป ถูกไหม เนี่ยยังไม่มีกุญแจเหมือนกัน ยังไม่มีคีย์หลัก เราก็มาใส่คีย์หลักทีหลังเอาก็ได้นะ มาใส่คีย์หลัก คีย์หลักทีหลังเอาก็ได้ ก็ไปที่ change นะ แล้วก็มาใส่ ตัวคีย์หลัก อ่า ทีหลังเอาเองก็ได้ อันนี้ก็ แล้วแต่นะ แล้วแต่เรา อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะ ก็กดติ๊กถูกนะ แล้วก็เลือก primary key นะ student ไอ ดี เนี่ยก็จะเป็นคีย์หลักแล้ว โอเคมาเนี่ย พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยสองช่องแล้ว เราก็เลือกไปที่ฐานข้อมูล student นะ แล้วก็ไปที่ designer เห็นปะพอไปที่ designer เราก็จะเห็นแล้วนะเห็นชัดเจนขึ้นใช่ไหม ที่เราเรียนกันมานะ